มาส่องโมเมนต์คนดังที่เกี่ยวข้องและก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าค่ะเพื่อนๆล่าสุด หลังจากที่น้องลิซ่า perform ที่งาน วี เอ็ม เอ ใช่ไหมเราก็จะได้เห็น react ของคนดังที่มีปฏิสัมพันธ์ต่อน้องลิซ่าคือทุกคนในงานก็เต้นโยกโยกตามน้องลิซ่าไปนี่เลยค่ะตอน perform แต่ว่ามันก็จะเป็นบางช่วงบางช็อตเนาะที่ได้จังหวะและก็ได้ภาพมานะคะ อย่างล่าสุดนี่ค่ะก็จากกล้อง เอ็ม ที วี นะคะเป็นคลิปของ Addison Rae ซึ่งเธอเป็นผู้มีอิทธิพลนักร้องและนักแสดงชาวอเมริกันมีชื่อเสียงโด่งดังบน TikTok และก็มีผู้ติดตามมากกว่า แปดสิบแปด ล้านคน และก็กลายเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามมากที่สุดอันดับที่ ห้า บนแพลตฟอร์มนี้อีกด้วยค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ เธอก็ได้มาร่วมงาน วี เอ็ม เอ นะ แล้วก็มีโมเมนต์ตอนที่ฟังน้องลิซ่า perform บนเวทีค่ะ ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโยกตาม เรียกได้ว่าสนุกสนานกันทั่วหน้า ต่อมาล่าสุดนะคะมีคลิปนี้เปิดเผยออกมา ซึ่งเป็นคลิปจากคุณเทสแมคเคร
I love Lisa's music video, Rockstar. Sean Bankhead, who's my choreographer, did it, and he's just
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณเทสได้กล่าวว่าเธอชอบมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar
unbelievable. I think he's one of the greatest choreographers ever. So obviously that video was incredible, and she looks
โดยคุณเทสเป็นนักร้องและนักเต้นชาวแคนาดานะคะ เมื่ออายุ สิบสาม ปีนี้ก็มีชื่อเสียงในฐานะผู้เข้ารอบสุดท้ายชาวแคนาดาคนแรกในซีรีส์เรียลลิตี้ของทีวีอเมริกาเรื่อง
unbelievable. I think he's one of the greatest choreographers ever. So obviously that video was incredible.
So You Think You Can Dance และก็พี่เขานะคะได้รับการเซ็นสัญญาโดย อาร์ ซี เอ Records ในปี สองพันสิบเก้า อ่าก็เป็นค่ายเดียวกันกับน้องลิซ่าเลยนะเนี่ย
Unbelievable. I think he's one of the greatest choreographers
โดยปัจจุบันค่ะคุณเทสเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ด
ever. So obviously that video was
ปีเองนะคะเนี่ย ต้องบอกว่าไปชม performance นะคะ แล้วก็การร้องเพลงเสียงเพราะมากๆ แล้วก็เต้นโคตรปังเลยอะเต้นแข็งแรงมากแม่ พยายามไปดูนะคะ แล้วก็คุณเทสเนี่ยมีการ perform บนเวทีมากมายเนาะเพื่อนๆ เป็นนักร้องเต้นร้องบนเวทีคือใส่สุดเช่นกันค่ะคนนี้ และก็เพลงใหม่ของคุณเทส เอ็ม วี คือแซ่บมาก ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่บอกว่าชอบมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar ของน้องลิซ่านั่นเองนะ ว่าแต่ว่าได้มีโอกาสเจอกันบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยอยากจะเห็นมากๆแฟนคลับเขาบิดออกมาเยอะอยู่นะคะ คลิปของคุณเทสเนี่ยค่ะที่กล่าวถึง Rockstar ของน้องลิซ่าและก็เขาบอกว่าพี่สาวเต้นเก่งมาก อยากเห็นเต้นกับน้องลิซ่าเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะเกี่ยวกับคนดัง
Every time. I don't mean to be cold, but it's how I get. Kiss kisses to my exes who don't give a shit about me. Kisses, kisses to the next one. Ooh, I can never make you want me like the one right now. She be like, he's so perfect. I be like, oh, oh, oh. They can't live without me.
I just not enough. Is what it is. It was what it is. It was what it was. Kisses to my exes who don't get Wanted to touch about you, looking at my life. When you know that.
ต่อมานี้ไม่รู้ว่าเป็นโมเมนต์ได้หรือเปล่านะแม่ แต่ล่าสุดค่ะคุณซาบรีนาคาร์เพนเตอร์ใช่ไหมก็น่าจะได้เห็นกันนะคะในงาน วี เอ็ม เอ อยู่แหละและตอนที่ซาบรีนารับรางวัล Song of the Year เนี่ยค่ะน้องลิซ่าก็มีการปรบมือเปราะๆเลยนะ ตอนที่ซาบรีนาได้รับรางวัลค่ะ และก็ล่าสุดเนี่ยซาบรีนาเขามีการโพสต์รูปภาพนะคะ ก็คือเป็นพี่ๆแดนเซอร์เนาะที่มาเต้นประกอบให้กับโชว์ของซาบรีนาในงาน วี เอ็ม เอ นั่นเองนะ แล้วก็ด้านหลังที่ซาบรีนาถ่ายรูปภาพนะคะ จะมีตอนที่น้องลิซ่าโชว์อยู่ ตอนที่น้อง perform บนเวทีนั่นเองจ้า ไม่รู้ว่าจะเป็นโมเมนต์ได้ไหมนะ แต่ก็น่ารักดีค่ะ ถ่ายมีน้องลิซ่าอยู่ด้านหลังซาบีน่าและก็พี่ๆแดนเซอร์อยู่ถ่ายภาพด้วยกัน น่ารักมากมายค่ะ แล้วก็โชว์ของซาบีน่าคือสุดปังจริงๆ ต่อมามาพูดถึงโมเมนต์นี้กันบ้าง เพื่อนมินนี่ก็มา quote รูปภาพน้องลิซ่าไปใน ไอ จี Story อีกครั้ง เพื่อนมินนี่ก็คือมารัวๆเลยค่ะ support น้องลิซ่าเสมอ และล่าสุดค่ะ อันนี้จาก ไอ จี ของพี่สาวเจอราดีนแฟนของคุณอเล็กซ์ช่องเดอะพี่ชายของพี่เฟสเนาะล่าสุดค่ะได้มีการไปแชร์รูปภาพนี้ค่ะ และก็มีการแชร์มาที่ ไอ จี ของคุณเจอราดีนเองนั่นเองนะ ซึ่งภาพนี้ค่ะก็คือเป็นรูปภาพที่คุณรีสวิสเตอร์สปูนคุณรีสเนี่ยค่ะก็เป็นนักแสดงและก็โปรดิวเซอร์ชาวอเมริกันเป็นนักแสดงหญิงรางวัลออสการ์ได้สวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์ของคุณเจอราดีนนั่นเองนะเพื่อนๆ แล้วก็คุณเจอราดีนเนี่ยก็ไป quote มา ซึ่งคุณรีสเนี่ยค่ะมีการใส่เพลง New Woman ด้วยนั่นเองนะ เป็นเพลงประกอบในคลิปด้วย ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะคุณเจอราดีนได้มีการลงสตอรี่นะคะ โดยมีการไป quote รูปภาพจากคุณรีสและก็คุณเจอราดีนเนี่ยค่ะมีการใส่เพลง New Woman ใน ไอ จี ด้วย น่ารักมากๆเลยเพื่อนๆเรียกได้ว่า support ซึ่งกันและกันเสมอและก็เคยไปเที่ยวด้วยกันมาหลายทริปเนาะเพราะว่าเขาก็จะไปด้วยกันเป็นครอบครัวนั่นเองนะจ๊ะขอบคุณค่ะที่มา support น้องลิซ่าของเรา อนาคตนี่ไม่แน่นะน้องลิซ่าอาจจะได้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์ของคุณเจอราดีนนะคะ ช่วยพี่สาวขายของก็เป็นได้จริงมาน้องลิซ่าครั้งนี้ก็ถือว่าโอ้ได้รับรางวัล Best K-pop ด้วยค่ะ และก็ได้ไป perform จัดเต็มนะจ๊ะพวกเราภาคภูมิใจที่สุดเลย เก่งมากๆค่ะ และก็คว้ารางวัลมาอย่างสวยๆกรุบๆนะคะ อีกหนึ่ง stage ครั้งนี้ก็จะเป็นตำนานตลอดไปเช่นกันนะคะน้องลิซ่าซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเป็นโมเมนต์คนดังนะเพื่อนๆบางอย่างก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะอย่างซาบีน่าเนี่ยมีการถ่ายรูปภาพแอคก็ถือว่าเป็นโมเมนต์แล้วกันนะน่ารักดีก็เลยเก็บมาหวีดค่ะ แล้วก็ล่าสุดคุณเทสชอบมิวสิกวิดีโอ Rockstar ของน้องลิซ่านะคะหวังว่าในอนาคตจะได้ร่วมงานกันนะคะ ทุกคนมีศักยภาพในตัวเองและก็เก่งทุกคนเลยค่ะเรียกได้ว่าควรค่าแก่การร่วมงานทุกคน